เดี๋ยว
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาตอกไข่อันนี้ไปนี่กันนะครับ วันนี้เราจะเจอฟอสซิลเปล่าไม่รู้ครับ
อืม
แต่ว่าต้องลองดูก่อนนะครับ
ครับ
ว่าจะเจอฟอสซิลไหมเราจะทุบเราจะทุบด้วยค้อนนี้ครับ
อืม อืม
บอกเลยค้อนหนักหน่วย
<laughs> อ้าวจัดการเลยครับ
อือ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 เอ้ยเอ้ยเอ้ยเจออะไรบางอย่างเลี้ยว
เป็นไงบ้าง โอ้โห
อืออืออือบอกเลยค้อนนี้ทรงพลังมาก
พลังมากเลยครับ ด้านในมี
ใช่อือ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 
เป็นอะไรเนี่ย
ยิ่งกับเกมไมน์คราฟอะ
อือหือ ทุบเร็วแบบเกม Minecraft อีกครับ ต้องรู้กันนะว่ามันคืออะไรนะครับ อ้าว ออกมาแล้วหรือเปล่า ปุ๊บ เปิดให้เพื่อนๆดูหน่อย โอ้โห ได้ตัวอะไรเนี่ย โชว์หน่อย
เอ็งกีรัต
ฮะ
เอ็งกีรัต
แองกิรัสเหรอ มีอะไรข้างในอีกไหม ไหนดูสิซิให้กล้องดูหน่อย ไม่เห็นเลย เอ้ย ไหนโชว์ตัวสัตว์หน่อย อือหือ โอเค จบคลิปได้ยังครับเนี่ย
ยังครับวันนี้เราจะมาตอกเล่นอีก
<laughs> อ้าว ก็ขุดได้แล้วอ่ะ ขุดได้แล้วต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว หืม
อยากตอกเล่นอีกพี่ ต้องตอกเล่นอีก
อ้าว อย่างนี้คลิปมันก็ไม่จบดิ ก็มันเจอไดโนเสาร์แล้วนะ
ไม่เป็นไงหรอกวันนี้ วันนี้พี่ให้โอกาส
ให้โอกาสทำอะไรครับ
ทำคลิปต่อ
โอ้โหไม่ยอมให้จบด้วย เดี๋ยวพ่อจะไปกินข้าวแล้วนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้อย่าลืมติดตามนะครับ มี challenge มาดูกันว่าพรุ่งนี้คืออะไร